เต็มไปหมดเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ยช่วงนี้มีคนดูเป็นพันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห โยกมาบ้างนะ <laughs> นะทุกท่านคืออย่างนี้ เมื่อวานก็เป็นห่วงนะแต่ ห่วงเรื่องของคุณนายโพธินะ ห่วงแต่ห่วงอยู่ห่างๆนะไม่ได้ว่าจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาหรอก แล้วก็มีคุณแม่ที่หลายๆท่านที่โทรมาบอกทนายไปช่วยดูให้คุณนายด้วยดูสิ ทนายสมเกียรติกลายเป็นทนายประจำตัวยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
คือ คือคุณแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาบอกทนายอย่าทิ้งนายโพธินะ ผมก็มานั่งคิดนะ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ คุณนายครับคุณนายจะต้องไม่ตกใจคุณนายจะต้องมีสติคุณนายต้องกลับไปดู คลิปของตัวเองก่อนใช่ไหมเอ็มเดอร์เอ็มเดอร์สอนพี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นคุณนายได้ถ่ายอะไรได้ถ่ายรถผมเห็นละรถเขาวิ่งออกมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณนายก็พูดว่ามีรถคันนี้วิ่งไปข้างหลังออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวคนก็ยังนั่งอยู่ในรถถูกต้องไหม ไม่ได้ถ่ายคน
ไม่เห็นคนครับ
ไม่เห็นคนเห็นแต่รถ ขอโทษนะครับผิดข้อหาอะไรครับ มันไม่ผิดนะครับ นะเขาไม่ได้ไปพูดว่าเจ้าของรถคันนั้นเป็นโจร เป็นคนร้ายเขาแค่บอกมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งขับรถวนเข้าไปตรงหลังห้องน้ำ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการถ่ายภาพหลังบ้านลุงพล แล้วก็ขับวนออกมา ซึ่ง เมื่อวานนี้ลุงพลเองได้แสดง ข้อเท็จจริงไปแล้วว่าได้มอบหมาย ให้นายโพธิคล้ายๆทำตัวเป็นคนดูแล
อยู่เออเป็นคนอ่าเป็นยาม
อ่าคุณนายโพธิก็ไม่ต่างอะไรกับกล้องวงจรปิด ซึ่งคอยบันทึกภาพเสียงอะไรของกันไว้ไม่ต่างอะไรกับตรงนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณนายทำได้รับอนุญาตจากทางเจ้าของที่คือคุณพอลลี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสี่ยงนะครับคนแจ้งความเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงกับการจะโดนนะครับโดนแจ้งความกลับนะครับต้องระวัง และจริงๆแล้วอยากให้ยึดถือสิ่งที่ลุงพลได้พูดก็คือเรื่องเล็ก อย่าไป เอาเรื่องไปกวนใจคุณตำรวจเขาเลย พี่นายโพธิยังไม่จำเป็นต้องไปโรงพักครับจนกว่าตำรวจจะมีหมายเรียกมานะครับอย่าไปตื่นตูมอย่าไปตกใจว่าเราเนี่ยเอ้ยเราเราเป็นโจรเป็นคนกระทำความผิดเหรอไม่ใช่ นะครับมีอะไรให้โทรศัพท์ยกหูหาผมหน่อย
ค่ะ
นะครับ <coughs> ยกหูหน่อยมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะต้องพุ่งไปหาคุณ คุณต้องโทรมาทนายปรึกษาหน่อยอย่างผมปรึกษาก็คุยผ่านเอ็มเดอร์ไปว่าเอ็มเดอร์มันเป็นยังไงเรื่องราว เท่าที่ทราบเรื่องราวทั้งหมดที่ปรากฏนะครับ ผมว่าไม่ได้เข้าข้อกฎหมายนะครับไม่ได้เข้าข้อกฎหมายที่ผิดอะไรนะ
นะกินไปคุยไป
นะฮะแล้วก็
ช้อนมาดู
เราไปดูก่อนว่าเขาแจ้งความเราข้อหาอะไร เรายังไม่รู้เลยว่าเขาแจ้งเราข้อหาอะไรแต่เราไปตกใจก่อน แต่ด้วยความมีมารยาทเนี่ยคุณเห็นไหม ผมได้ยินว่าคุณนายโพธิก็ไลฟ์สดขอโทษใช่ไหม
อ่ะ
ครับ หลายคลิปหลายคลิปที่ทำ
เออถ้าถ้าทำให้คุณไม่ไม่สบายใจผมขอโทษนะ
ค่ะ
ขอโทษไม่ใช่ว่าการยอมรับผิดนะคนละเรื่องนะเออคือขอโทษตามมารยาท
ทำ
คือ
ถ้าทำให้ไม่พอใจพร้อมที่จะไปขอโทษ
เออถ้าคุณไม่พอใจ คุณไม่สบายใจแต่ไม่ใช่คุณเอะอะไรคุณบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ขอโทษนะครับ ดาบนั้นคืนสนองได้นะครับ เขวี้ยงงูไม่พ้นคอหัวงูหันกลับมากลับกัดนะครับ และถ้าเราทำตัวเป็นคนออกหน้า มีคนชักใยอยู่ข้างหลัง คนออกหน้าติดตารางนะครับ ไม่ใช่คนข้างหลังนะครับ น่าข้อหาแจ้งความเท็จไม่เรื่องเล่นๆนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไปยังทุกท่านด้วยว่า เอ่อสิ่งที่คุณนายทำ นะครับ ผมว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่จะต้องไปเอาเรื่องเอาราวกันเนาะหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาถ่ายคุณ คุณไม่สบายใจพี่ถ่ายผมทำไม อย่างที่ลุงพลพูดก็ถูกลบเลยนะครับพี่ผมให้คุณถ่ายเอออย่างนี้เดินลงมาบอกกันหน่อยใช่ไหมเฮ้ยผมผมเป็นนักข่าวนะ และจริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าคุณนายรู้จักใช่ไหม รู้จักว่าเป็นยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีใครไปกล่าวหาคุณเป็นโจรหรอกไม่มีเชื่อผมเถอะไม่มี นะครับเพียงแต่การบรรยายไปคุณรู้สึกไม่สบายใจเท่านั้นเองว่าทำไมต้องเอารูปโลโก้รถของเขาออกมามีโลโก้ใช่ไหม ทำให้ เอฟ ซี หลายคนเข้าใจผิดว่าเอ้ยรถโลโก้คันนี้เข้ามาทำไม ก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ต้องไปร้อนตัวไม่ได้มีอะไรเลยเนาะก็คือวนเข้ามาจริงเพราะในเขาถ่ายจริงนะผมเห็นในคลิปวิดีโอแล้วเออมันวนออกไปจริงไว้แล้วก็ออกมากินข้าว ถูกไหม
ก็เขาเป็นคนดูแลอยู
อ่าก็
่
ก็โดยหลักการก็คือเขาได้รับมอบหมายจากเจ้าของที่ด้วย ก็มีสิทธิ์ที่จะถ่ายทำได้นะครับ และ การพาดหัวข่าวเนี่ยเขาก็ไม่ได้พาดหมิ่นประมาทใช่ไหมเช่น รถคันนี้เป็นโจรรถคันนี้เป็นคนร้ายเข้ามาบ้านลุงไม่มีมันจริงว่ารถใครก็ไม่รู้หรือรถ
ครับ
YouTube แค่นั้นเองใช่ไหม
ยูทูบเบอร์คนใหม่
อ่าจบ
ถ่ายหลังบ้านลุงอะไรประมาณเนี้ย
ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้
จบครับ
ไม่ได้ว่าฮะ
พูดอะไรก็พูดแค่นั้น
ไม่มีครับเพราะผมถามนายโพธิแล้วก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปยังท่านเจ้าของ YouTube ช่องนั้นว่าถอนเถอะครับ อย่าไป หาเรื่องเลยครับหาเรื่องใส่ตัวนะไม่อะไรหรอก คือไอการเป็นคดีความกันมันไม่เรื่องสนุกหรอกครับแล้วก็ไม่ก่อประโยชน์ให้กับใครทั้งทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย นะ นะ ถ้าคุณบอกยอมรับผิดถ้าเขาไม่ผิดคุณจะบังคับให้เขารับผิดไหมล่ะ สมมติว่าเขาไม่ผิดอ่ะ คุณบังคับให้เขารับผิดแต่ถ้าคุณพูดใหม่ ถ้าขอโทษผมที่ทำให้ผมไม่สบายใจ ผมก็ยินดีเอออย่างนี้โอเคแต่ใช่ว่ายอมรับผิดอ่ะใช่ไหม ถ้างั้นต่อไปนี้ใครถ่ายรูปรถยนต์ที่วิ่งไปวิ่งมาหน้าบ้านกกอกก็ผิดอ่ะดิ ถูกไหมครับไม่ใช่ต้องดูที่เจตนาด้วยนะครับ ในเมื่อเขามีสิทธิ์นะครับเขามีสิทธิ์ที่จะถ่ายทำเพราะเจ้าของที่มอบหมายการดูแลที่เขา คุณเข้ามาในที่เขา นะครับคุณก็ต้องขออนุญาตเหมือนกัน นะครับและถ้ามีประโยคไหนที่เป็นการหมิ่นประมาทคุณหรือใส่ความคุณคุณก็แจ้งความไป นะครับแต่ลำพังเพียงแค่บอกว่าเนี่ยถ่ายรูปรถผม มีโลโก้ผม นะครับเออแล้วมี เอฟ ซี มาถล่มใช่ไหมให้บอกมี เอฟ ซี มาถล่มว่าเอ้ยรถใครวะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าวะอันนั้นคุณก็ไปเล่นงานคนที่ไปใส่ความคุณไม่เกี่ยวคนคนนี้หรอกไม่เกี่ยว นะครับ นะครับฝากเป็นข้อคิด ก่อนกินข้าวเที่ยงเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้คำถามเด็ดถามคุณต้นอ้อไปแล้วนะ
ค่ะ
รอดผมรอดไม่โดนตบนะ
ค่ะ ท่านทนายสมัครช้าไปนะคะ
นะ เอาเอาไว้ภาคสองนะครับ
ภาคสองโอ้มีภาคสอง
มีมีมีฉากพ่อนางเอก
เอาเอาเพลงใหม่เพลงใหม่
มีฉากพ่อนางเอกอะไรนะเอาผมไปเล่นหน่อยนะ
โอ้
เป็นพ่อนางเอก
อ่าอุ้ยพ่อนางเอกแก่ไปปะวะ
แก่ไปค่ะเป็น
แก่ไปเนอะ
พี่ก็ได้นะ
เป็นพี่นางเอกก็ได้ค่ะ
หรือเป็นตัวโกงก็ได้เช่นให้คนนั้นเป็นพระเอกผมเป็นตัวโกงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะนะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เอาค่าตัวครับนะพี่รัชนีครับไม่เอาค่าตัวนะก็
โอ้ หน่อไม้ค่ะ ค่ะ
คน
ประมาณนี้นะครับมีใครอยากถามอะไรไหมครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
มีใครอยากถามอะไรไหม
เอ่อ ถามว่าถ้าสมมติว่าอันนี้มันอาจจะคำถาม
ถามได้ครับไม่เป็นไรครับถามเรื่องข้อกฎหมายได้เลย
เอ่อถ้าสมมติว่าเจ้าของที่อ่ะ
งั้น
อืม
ของเขาเอ่อฟ้องได้หรือหรือหรือไม่คะ
ได้ครับคือเจ้าของที่มีสิทธิ์ที่ที่จะหวงห้ามไม่บุคคลใดแล้วคุณพอลลี่เคยประกาศแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ว่าไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรในที่เขา
ค่ะ
ใครเข้ามาต้องขอเขาก่อนคุณพอลลี่เคยประกาศใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
ถึงแม้จะไม่มีป้ายปิดก็แบบลุงพลก็ได้
แต่เขา เขาเขาบอกเขาไปกินข้าวร้านปะสอ
กินข้าวแล้วทำไมต้องขี่รถไปสองหน้าห้องน้ำทำไมอ่ะทำไมไม่จอดรถตรงหน้าปะซอล่ะ
อืม อ่า ถูกต้อง อันนี้เห็นด้วย
ถูกไหมแล้วกินข้าวจริงไหม
อืม จริง
ลงมากินจริงไหม
จริง
อ่ะก็กินไปสิไม่ว่าอะไรทุกท่านครับเขาไม่ได้ไปกระทำการอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับเขาไปกินข้าวอ่ะ
ขอโทษครับผมไม่รู้
แก้ข่าวให้เลย
ผมไม่รู้ทนายเห็นหรือยังคลิปนี้ที่บอก
ไหนขอดูนิดนึง
นะครับ อันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ แปลกๆนะครับ
เดี๋ยวเปิดข้ามเลย
แปลกๆกลางๆกลางๆดูมันมีหน้าปกดูหน้าปกเขา
แปลกแปลก
อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยเดี๋ยวขอดูหน้าปกหน่อยขออนุญาตดูหน้าปกนิดนึงนะจะได้เข้าเข้าไปเลยในเขา
อ้างถึงหน้าปกครับ
เอาเสียงแค่นี้
ใช้หัวข้อว่าอะไร อ่านมาเลยครับเขาใช้หัวข้อว่า
แปลกๆ YouTube ที่มาถ่ายหลังบ้านลุง
อ้าวหมิ่นตรงไหนหมิ่นตรงไหนครับ
ก็เขาสงสัยแปลกๆเฉย
แปลกแปลก
แปลก
แปลกแปลกหมิ่นตรงไหนครับ
หลายคนก็มีหัวข้อคิด
นะ
รถแปลกๆก็เยอะอยู่แล้ว
ก็ไม่แปลกครับคือการจะพาดหัวข้ออย่างนี้ถือว่าเขาซอฟต์มากนะครับไปดูเบาต้นหน่อยครับทนายโดนแล้ว
อืม
ๆไม่ อันนั้นแห้ง
ไอ้จักรีไปดูเลยครับทนายล่วงแล้วโดนแล้วทั้งนั้นเลย
นั่นแห้งแรงบ่
แรงมากนะครับหรือดัมมี่บางทีผมก็ยังบอกเลยว่าดำเพื่อนเองจะลงอะไรเองดูหน้าคนคนที่เป็นอยู่อยู่ในรูปด้วยนะ
แม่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 คลิปคลิปนี้แม่เอาทนายขอร้องต้นอ้อเลยนะ
ทนายซัดแล้วอย่างเงี้ยโอ้ โอ้ตายเลย
ขอเป็นพระเอก
นะ นะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
บางคน พอพาดหัวหัวข่าวอย่างนั้นไปใช่ไหมแต่พอเข้าไปสองข้างในเจอแต่หมากับแมว
เฮ้อไม่มีทนายเลยบ่
เจอแต่นิกกี้ ไม่ไม่ไม่ได้มีตามเนื้อเรื่องไง
โอ้มันก็คือ
ทีนี้การที่เขาบอกแปลกๆรถ YouTube มาหลังบ้านลุงก็มันแปลกอ่ะเป็นผมก็แปลกคุณไปทำไมจะกินข้าวไปหลังบ้านลุงทำไม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขารายงานว่าขณะนี้ได้มีรถ YouTube ช่องหนึ่ง เอ็มเดอร์ช่อง เอ็มเดอร์ สตูดิโอมาหลังบ้านลุงครับผมก็ไม่รู้เขามาทำไม ก็ก็ไม่แปลกนะ ส่วนใครจะแสดงความคิดเห็นหลากหลายในช่องผมก็เรื่องของเขาคุณก็ไปว่าเขานู่น ถูกไหมฮะ ก็เหมือนอายกตัวอย่างยายจำลองก็ได้ เออ ยายจำลองกำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ด่าคนคนหนึ่ง สมมติชื่อ ชื่อนางเปิ้ลก็ได้นะ สมมตินางเปิ้ลนะ อีเปิ้ล อีบ้านี่ ปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็มีคนมาด่าป้าจำลองเต็มเลยในไลฟ์สดของป้าจำลอง
ชื่อซ้ำๆกันเยอะแยะ
ป้าจำลอง อ่ะป้าจำลองก็ด่าซ้ำอีก ถามว่าป้าจำลองหมิ่นประมาทอีเปิ้ลไหมครับ อีเปิ้ลเป็นใครครับ ไม่มีนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเต็มๆนะครับ นางสาวเอ็มเดอร์นามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ คุณพอลลี่บอกว่าทำมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ เอาจริงเหรอ เขาคลิปคลิปนี้ไปทำมิวสิกวิดีโอด้วยเหรอ
นะครับ
เหรอมีคนส่งข้อความมานะครับ
อ่า
แปลกสิ เพราะไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะไป
นี้นะคะ อืมถูกใจถูกใจ
ใช่
อ่าอ่า
ให้ยายด้วยค่ะ
เอาเดี๋ยวอ่าเขาบอกเนี่ยของฝั่งเอ็มบอกว่าแปลกสิไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะไปจะกินข้าวไปห้องส้วมทำไมห้องส้วมมีอะไรกิน
ขอบคุณนะครับคลิปนี้ขอจบกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้านะครับที่ช่วยต่อ
เห็นไหมเนาะทุกท่านเนาะประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ผมคิดว่าน่าจะมาพูดอีกทีหนึ่งขอให้คุณนายโพธิตั้งสติ อย่าพึ่งลนลาน อย่าพึ่งตีโพยตีพายฟังเขาก่อนว่าเขาจะมาอะไร
ถ่ายรูปแบบสวยๆหน่อย
นะครับ
อ่ะคุณต้นอ้อหนึ่งสองสามสวยยังหนึ่งสองสาม
เนาะ จันหอมชาแนลด้วยนะคะเขาบอกเขาว่าไปฝากไปเที่ยวช่องจันหอมชาแนลด้วยนะครับอ่ะโอ้ยกลิ่นข้าวผัดอะไรเนาะ
อ่า
แสบจมูกมากเลย
ได้กลิ่นหอมเลย
ผมมาคนเดียวนะครับผมมาคนเดียวนะครับ
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
ข้าวผัดค่ะ
เหรอ
เอาไหมคะหิวไหมคะเอา
เขาบอกไปเคลียร์กันที่กกตูมครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยนะไปเคลียร์ที่กกตูมนะ